งาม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 
เออ มา
เป็นไหมเนี่ย
ว้าโอ้ เป็นมวยขนาด สุดยอด ปูย
แอนดอกนึง
เอ้ยงามขักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ดี
ฮะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสุขุสุคนครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาจากขอนแก่นเด้อมื้อนี้ มาไก่มาจากขอนแก่น <laughs> มาหาดอกกระเจียวครับมาหาเห็ด <laughs> มาพอกันอยู่กลางป่ากลางดงนี่แหละฮะพากันลุยคือเก่าแล้วครับ
จ้าหากินหาอยากจ้า
ได้อย่างเก่าครับมื้อนี้ เพิ่นมาไก่เอาได้อย่างเอาหมดทุกอย่างนั่นแหละไปเบิ่งไปชมกันคือเก่าครับพี่น้องครับ
แต่ยังก็เอาเด้อค่ะสวัสดีค่ะฝนตก
อันนี้ผักหวานนะเอาไหมครับมา เอาเลยครับนั่นผักหวานนั่น
จ้ะ
นะครับบ่แม่นบ่แม่นตัวนั้น
แม่นนะครับ
ครับ
มันมันไม่หยอดนะครับ
เก็บเล็กผสมหน่อยไปเอา ผักหวานพุ่มเด้อครับเด้อนี่นี่
อืมมันคือหยอดหน่อยเถอะครับ
มันยอดน้อยเขาเอาไปแล้วเนาะ
อืม
เออ ไปเอาทั้งดอกกระเจียวเอาทั้งผักหวานแล้วครับ เอา
เต็มเลย
ป่านเพิ่นเอาเฮ็ดเพาะบาดนี้มึงนี่
เต็มเลยผมเห็นว่าผมก็เสียบอกผมเต็มค่ะ
สวยครับ อุ้ยขาด สวยๆครับ อุ้ยขาดอีกแล้ว
มันคอยขึ้นไปคุณ
สวยพี่น้องสวยสวยเอองามครับ สวยครับ สวยครับ ดันดินพะโวพะเวอยู่ อืมสวยครับ
ตอนที่ทั้งซานนั่น ดอกกระเจียวน่ะ อยู่เขาเลี้ยงซานน่ะ
งาม
นั่น แต่ว่ามันมีคราบเหลืองของมันอยู่เด้
อ่า
สนุก
อย่าไปไปซักซานน่ะ
โอ้ย
เอากันนะกูก็เอาแล้ว
พอรถ
กูเอาหลายไปก่อนเลย
อืม กันเราไปเลือกอยู่เฮือนพูนะ
งามงามจ้ะงามงามงามคอยเก็บคอยเก็บจ้ะ
ฮะ
สวยๆเลยนี่นะ
อืม
ต้องเฝ้าจ้ะ
โอ้ยเก็บเอาเนี่ย
บ้านเฮาเขาเหลียงซานมึงบ่บ่ กูผมไปเก็บใส่แกกันกันนะ
มันขาไง
สวย
อยู่ตาราง
สวย
กูเลี้ยวมานี่กูเห็นสองดอกได้ถูกแท้
สวย
กูมาหนีก็หนี
โอ้สวยครับ
เออเขาก็เอาดอกกระเจียวไปวัดเขาก็ได้บุญคือเก่า ไปเกี่ยวกันเนี่ย สร้างฟ้าถิ่นนะ
เก็บแล้ว
โอ้มันเท่าแล้วดินี่
โอ้ยมันอ่อนอยู่แต่ว่ามัน มันมันบานซื่อๆอ่าอลังการงานสร้างพี่น้อง
มาฐาน
โหดโพหมกโมหมกแต่ง จักเอาไปเฮ็ดหยัง
มาฐาน สามสี่ บึดหัวน่ะ
แบกเอาเลิกๆเขา
เจียวขาวพี่น้องเลย งามคือเก่าแหล้ว นู่น วันนี้มาไกลมาจากขอนแก่นพวกเอาหลายๆเด้อ เอาให้คุ้มค่า
คุณค้าได้
เออ
แต่ลำปางตัว
ดอกเท่าดอกอ่อนเอาให้หมดเด้อ เออ ว่าจะเป็นดอกแก่ดอกเท่าดอกอ่อนเอาหมด ตุ๊ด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 
ใจหายจะเฮ็ดหนา
อะไรบอก
เอาเลยไหม
ท้องร้องแอร์นั่นดอกนึง
เอ้ยงามขักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ฮะ อันนี้ก็ดีพุ่น้กลับหลังหันไปข้างรุ่น
โอ อ่ะนี่งามๆครับ ปึ๊ดนี่ งามครับ งามครับ อ้าว
น่ะพ้นจะว่าเขาเก่งก็
แต่วันนี้มันไม่สวยเลย
อ๋อ
ไปไหมเขาเก่งได้
มีแต่ขี้
ไม่สวยวันเนี้ย
มือนี่
ตม
ครึ่งทางนะครึ่งทาง
อืมรู้สึกว่ามันไม่สวยเลยวันเนี้ย
ไม่ได้เต็มตาแล้วนะวันนี้
เออ
แค่ครึ่งทาง
ครึ่งทาง
เกี่ยว
นั่ง
เออ
ไม่สวยเลยวันนี้
คูดอุ้ยออนโซน ดอกนี่
อืมเอามาจากอำเภอคำตะกร้านี่
คำตะกร้า
วะ
มึงเอาดอกนั้นได้แอดอกที่มึงขุดน่ะ
นี่เด้อะ
นี่ยังบ่ถึงสามสิบนาทีเลยนี่
มึงได้
พุ่น
เอองามครับ
นั่งคูด
อันนี้อันนี้ของนางก็สวย
มันคือเจะของค่ะก็จะเอาไปปลูกบ่
อืมมาขึ้นมาน้ำกัน
อืม
มันมูมาน้ำกันมันอยู่ลงไปในหา
เอานั่งพักเลยลุยต่อคือเก่า
จ้า
ลุยอีกยกหนึ่งเนาะ
สวยงาม นี่จ้า
นั่น สวยๆ
สวย
อือโอ้ขาดครับ พี่น้องเอ้ย กำลังงาม
กางเกงสิค่ะมันอย่างคะนี่
อ่างามงาม
งามบ่งามบ่
อ๋อ
งาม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 
สุดยอดสุดยอด อาจารย์มันทีมทางผมทีมทางผม
เออมันมาหาใหม่ได้ไงคนน่ะ
มา
เป็นใหม่เนี่ย
ว้าโอ้ งามครับ ว่าเป็นมวยขนาด สุดยอด ปูย
ของ
สองดอก อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ยอดอ่อนมันยังบ่มันยังบ่แตกดอก สวยๆครับ อ่อนๆตัวบงามไหม สวยครับ
เมียกูซ้ำ
โอ้ยอลังการงานสร้าง เต็มกระตาหมอกกอกพวกนี้ เอา
ตาดูดอกงาม
อันนี้ก็ทั้งเป้ทั้งถุงพี่น้องเลยเบิ่งกัน
เออผู้ใด
ปาด
แม่อ่อนคือเก่งแท้มื้อนี้
เขาเฮ็ดหยังนี่เสียไปป่นเหมาะ
เอาไป
โอ้
ฮะพวกนี้ น้ำย่อยสดๆเนี่ยใหม่ๆสดๆจากป่า
ห้ามแตกจากจ้ะ
อ่า
น้ำแตกจาก
อืม
อ่อนซ้อนมันที่แตกจากป่า
โคตรซะตอนซอนมึง
น้ำแตกจวด
โอ้อันนี้ยังหลาย
ลูกหวานบ่ได้
อ่า
มื้อนี้บ่ได้ผักหวาน
บ่ได้เน้นบ่ได้เน้นผักหวานหรอ
เอ้ยเอาถุงนั้นไม่อานั่งแน่น่ะ
บ้านนี้
เออ
บ้านนี้เขาสิเอา
เอาหา ดาสิเพื่อน
บ้านนี้เขาสิเอาผักหวานได้บ้าน
เอออลังการงานสร้าง
มันสินั่งบ่รถโอ้ยนั่งโลด
ไปคือเก่า
อย่างอันนี้มาผู้ดีแต่อันนี้แม่จวด
เนาะ
เบิงข่อยนะ
ถ้าได้แบบนี้ตลอดเนาะ
มีแต่ขี้ตุ่ม
แน่
ถ้าได้แบบนี้ตลอดงามด้วยนะ
สูงอีกเด้ เครียดแล้ว
โทษซะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวมามาหัน
เครียดแล้วบัด
บ่รู้เรื่องหยังได้อยัง
ได้นี่นะ โอ้ย
ดี
โถ่เบิ่งอันนี้ลายสุด
สงสาร
ยังบ่ด่า
อืม
เอาไปได้ดอกขาวป้ากระดอกขี้ตุ่ม
ดอกขาวกับขาเหี่ยวก็อีบาทนี่เนาะ
อันนี้ก็ขาซะ
งามงาม
ไปปลานั่นเหี่ยวเมดเอาไปว่าเอ้า
ผักหวานก็ได้หน่อยนึงเด้
เราก็เจียวปลานี่มาขาหน่อยเดี๋ยวมาเถอะเขา
บ่ได้เลย
เออได้หน่อยนึง
บ่เก็บเหมือน
วันนี้ผมได้เน้นผักหวานเน้นดอกกระเจียวโดยเฉพาะ
เพราะว่าคือ
โอ้
คืนฮอดเหงาฮอด
เออ งามครับงามครับเอามันมานมันมานสุคู่สุคน
งามบ่ลำบ่เหลือ
จ้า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 
มานกับมานโพดมานโพดเสียไปเฮ็ดปุ๋ยตัวนี้
เบิ่งไหม
ลายพี่เล็กพี่ลำเอาไปเฮ็ดหยังก็เรียกกระดอเออ
เอาไปปลูกจ้า
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาไปแจกคนจ้า
เออ
ก็ได้กี่ดินที่กันต้น
เอาไปแจกพี่น้องตัว พี่น้องบ่ได้มา
เอาเอา
กำลังดึงแม่ออน
เอาเต็มที่รถข้าง
ว่าสิปลูกได้
เออ
เอ๊ะ ละ
ตะกัว
มัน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 
นี่หอท่า
มือใหม่ไปป่าใหม่ป่าใหม่แห่งหลายกว่านี้
เตี้ย
โอ้จ้า
บุดบ่ยาก
สาธุสาธุ
ค่ะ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 
เออ
มานี่สิไปปั่นพี่น้องผัวจี
เอออ่อนโพดอ่อนโพเนาะ
อ่อน
โอน
อ่อนคือเจ้าของ
เรีย ตอนตลอดเลย
ออนออนเมิด
เอามายังมาพูวูพี่
ไปกลับกลับกลับ
ตั้งจ้า มาสวยเมียก็